สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระหลวงปู่ดู่วัดสะแกกัน เป็นรูปเหมือน พิมพ์จันลอย หรือบางคนก็เรียกรูปเหมือนวงกลมอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ซึ่งตามหนังสือของวัดก็บอก แม่พิมพ์แกะในปี 24 และหลวงปู่แจกสร้างแจกในพิธี ส่งน้ำในปี 31จากหนังสือของวัดในหน้า 257 แล้วเรามาดูเรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเป็นยังไง เป็น รูปเหมือนจันลอยของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาขยายดูกันลักษณะของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์รูปเหมือนจันลอยของหลวงปู่ดู่ซึ่งจะมีชื่อของหลวงปู่อยู่ข้างล่างอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเป็นยังไงลักษณะของ รูปหล่อจันลอยของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาพิจารณาดูลักษณะของพระ ก็คือตามหนังสือเขียนไว้ แม่พิมพ์แกะในปี 24 แต่แจกในปี 31 แสดงว่าทำขึ้นมา แล้วเก็บไว้ที่กุฏิ แล้วค่อยเอาไปแจกในพิธีส่งน้ำในปี 31 โดยส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะ ระยะเวลาที่หลวงปู่ เสกก็ถือว่านานเหมือนกันอย่างนี้ 6 ปี 7 ปีเลยเนี่ยเรามาดูเรามาศึกษาลักษณะของ ด้านหลังเราก็จะมองเห็นลักษณะของเอกลักษณ์ มีรอยตะไบมีอะไรเพื่อลบมุมมองอย่างนี้ว่า เอกลักษณ์กระบวนการผลิตพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกก็เหมือนหยอดน้ำครก จะมีปีกยื่นขึ้นมาปีกยื่นขึ้นมาหลวงปู่ก็จะใช้ตะไบลบออกมาเราก็จะเห็นมองเห็นรอยตะไบรอยอะไรต่างๆ พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนี่เอกลักษณ์ต่างๆเหมือนกับที่ เขาพูดกันว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้เรามาดูเรามาขยายดูกัน ดูละเอียดละเอียดเลย เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก รูปเหมือนจันลอย รูปเหมือนวงกลม หรือคนจะเรียกว่าจันลอยของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไง ลักษณะของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก แล้วเรามาขยายดูว่าเป็นยังไงลักษณะของพระ เนื้อพระต่างๆขยายออกมาเพื่อที่จะดูเนื้อ ดูอะไรเอาไปประยุกต์ดู รุ่นอื่นที่มีราคาแพงกว่าหรืออะไรอย่างนี้ เรามามองมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันลักษณะของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เราขยายกันใหญ่ๆดูกันเพราะมองอย่างนี้ว่า พระของหลวงปู่เราดูเอกลักษณ์ในการสร้าง วาระอายุต่างๆเราก็สามารถดูได้ ไปดูพิมพ์อื่นที่ราคาแพงขึ้นอย่างนี้ เราก็เรียนรู้จากพระที่ราคายังไม่แพงนี่แหละไป ว่าเป็นยังไงเพราะขบวนการผลิต วัสดุที่เอามาทำก็แบบเดียวกันอย่างนี้ความแตกต่างก็ไม่ควรจะมากมาย เราก็เรียนรู้จากพระถูกๆอย่างนี้ เรียนรู้หลายๆองค์หลายๆอย่าง เราก็ขมวดออกมาดู ว่าเป็นยังไงลักษณะเอกลักษณ์พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งพระพวกนี้ เรามองว่าโดยส่วนตัวผม พระของหลวงปู่ดู่พระที่ตอนนี้มีปัญหาโดยเฉพาะที่ ไม่มีหลังยันตากงจักรเราอุปมาเป็นพระที่หลวงปู่แจกอย่างนี้ในลักษณะอย่างนี้ หนังสือพระหนังสือของวัดก็บอกว่าหลวงปู่แจก เราก็จะไม่เห็น ยันตากงจักรอยู่ข้างหลัง เราดู ไม่เห็นยันกงตากงจักรอยู่ข้างหลังมันก็เหมือนกับเอกสารที่หนังสือบอก แจกในพิธีสรงน้ำในปี31ถ้าท่านหลวงปู่ก็จะไม่มี ยันตากงจักรซึ่งพระอย่างอื่นเรามองนี้ว่า ถ้าไม่มียันตากงจักรก็แสดงว่าเป็นพระที่หลวงปู่แจก ขณะที่ท่านยังไม่ละสังขารอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีปัญหาโดนสายตรงคติเก แม้กระทั่งกรรมการ รับพระประกวดอย่างนี้ ส่วนมากก็คือพระพวกนี้ถ้าไม่ใช่เป็นคนที่เขารู้จัก เขาก็จะไม่รับเข้าไปตัดสินอย่างนี้ ซึ่งผมมองคือเรามาดูเรามาศึกษาเรียนรู้จากเปรียบเทียบอย่างนี้ มีเอกสารมีอะไรจากหนังสือของวัด บอกว่าหลวงปู่แจกในพิธีสรงน้ำ ก็แสดงว่า เป็นพระที่ท่านหลวงปู่แจก ข้างหลังเลยไม่มียันตากงจักร แล้วเราก็เรียนรู้จากอย่างนี้เพื่อที่จะ ไปประยุกต์ไปเรียนรู้จาก รุ่นอื่นที่มองในแง่ว่าที่หลวงปู่แจกที่ด้านหลังไม่มียันตากงจักรที่เขาเรียกว่า มาตรฐานสากล เราเรียนรู้จากอย่างนี้ ว่าเป็นพระที่หลวงปู่แจกเป็นยังไงเอกลักษณ์เป็นยังไงเพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ กับรุ่นอื่นของ หลวงปู่ดู่ วัดสะแกเป็นพระ เนื้อปูนซีเมนต์ขาวอย่างนี้ เราก็เอาอย่างนี้จำอย่างนี้ไปเพราะถือว่าเป็นพระที่ ข้อมูลค่อนข้างชัดเจนว่าหลวงปู่แจก ในปี 31เราก็เรียนรู้จากอย่างนี้ไป ถ้าเห็นรุ่นอื่น ถ้าเล่นเหมือนผมอย่างนี้เล่นในเชิงอนุรักษ์ เน้นพระที่ หลวงปู่แจกขณะที่ท่านแจก นี่เป็นการ มโนจากผมเองว่าเป็นพระที่หลวงปู่แจก เพราะด้านหลังไม่มียันตากงจักรมองถึงพวกพรมพวกอะไรต่างๆมโนขึ้นมาว่าพระพวกนี้ เป็นพระที่หลวงปู่แจกเพราะไม่มียันตากงจักร ที่เขาเรียกว่ามาตรฐานสากล แต่ เราเล่นในเชิงอนุรักษ์ เล่นในเชิงพุทธคุณ มองในแง่มโนว่าพระที่ไม่มียันตากงจักร คือพระที่หลวงปู่แจกเราจะเก็บพระพวกนั้น ไว้เพื่อที่จะ เอาไว้ใช้หรือแจกพระพวกที่สนิทแจกเขาของดีที่ดีที่สุดที่เราเลือกแล้ว เอาไปให้เขา เอาไปใช้เพื่อให้มีพุทธคุณเต็มที่อย่างนี้ เราเลือกอย่างนี้ไปไว้ไปเก็บ เพื่อที่จะส่งต่อให้ ลูกให้หลานหรือเก็บไว้เป็นทรัพย์สิน เก็บอย่างนี้เรียนรู้จากอย่างนี้ไป เป็นรุ่นอื่น รุ่นอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นี่เรามองนี้ว่าถ้าด้านหลังไม่มียันตากงจักร เราอนุมานหรือมโนไปว่าเป็นพระที่หลวงปู่แจกเราจำ พวกนี้ไว้เป็นตัวอย่าง เพื่อที่จะสะสมเพื่อจะเก็บ ของดีที่สุดในแง่ของเราที่หลวงปู่ทำขึ้นมาเอาไปแจก ทำขึ้นมาแล้วท่านแจกท่านให้ศีลให้พรอย่างนี้ เราจำเรามโนอย่างนี้ เพื่อที่จะเอาไว้ส่งต่อให้ พรรคพวกหรือทายาทหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาจำพวกนี้ไป ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหา โดนตีเกจากสายตรงหรือกรรมการประกวดพระ ไม่รับพระพวกนี้เข้าไปตัดสินอย่างนี้ถ้าไม่ใช่พระของพรรคพวกตัวเอง เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ศึกษาจากอย่างนี้พระที่มองนี้ก็ว่าเป็นหลวงปู่แจก เพื่อที่จะไป ประยุกต์ดูกับรุ่นอื่น รุ่นนี้เป็นอย่างนี้รุ่นอื่นก็ควรจะเหมือนกัน ขบวนการผลิตเหมือนกันวิธีการสร้างพระ เหมือนกันอย่างนี้ เนื้อพระเหมือนกัน วัสดุ ที่เอามาทำเหมือนกันอย่างนี้แม่พิมพ์ ก็มองแม่พิมพ์แบบเดียวกัน ถึงแม้จะมีทั้งดินเหนียวทั้ง ยางพาราก็น่าจะเหมือนกันอย่างนี้เราก็ใกล้เคียงกันเราก็ดูเราศึกษาเรียนรู้อย่างนี้เพื่อไปประยุกต์ เก็บพระ ที่ เรามองว่า เป็นพระที่หลวงปู่แจกเพราะมองในแง่ เก็บในเชิงอนุรักษ์เก็บพระที่คิดว่าเป็นพระที่หลวงปู่แจกอย่างนี้ไม่ได้มองในแง่ว่าแบบพ่อค้าเขา เล่นชัวร์ๆเล่นไม่มีอะไร ที่มีข้อโต้แย้งอย่างนี้ ก็ให้มีโค้ดมีอะไรที่เขาพูดกันแต่เรามองในแง่ว่าถ้าเราเป็นถ้าเราชัดเจนศึกษาให้มัน เป็นความรู้ ให้มัน มองในแง่ขมวดเข้ามา เราดูเราศึกษาจากอย่างนี้ ถึงแม้จะเป็นพระราคาถูกๆเราก็เรียนรู้หลายๆองค์ ซื้อจากหลายๆคน ขอความรู้เขา เรียนรู้จากอย่างนี้ถ้าเราจะเก็บผ้าแพงๆก็ให้เหมือนแบบนี้ เราก็ดูทางอ่านธรรมชาติ เพราะลักษณะพระหยอดพิมพ์ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก จะให้เหมือนกันเป๊ะๆเหมือนกันกับเหรียญปั๊ม มันไม่ใช่หรอก ที่เขาบอกว่าจะให้ตัดใส่กล่อง เหมือนกันอย่างนั้นมันไม่ใช่ กระบวนการผลิตเรามามองในธรรมชาติที่ความเป็นจริง พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นยังไงด้านหลัง เราดูเป็นจันลอย รูปเหมือนวงกลมหรือชาวบ้านเขาเรียกจันลอย เราดูลักษณะข้างหลังอย่างนี้ เนื้อหามวลสารต่างๆรอยย่นรอยอะไรต่างๆที่เขาบอกเหมือนกับ หน้าน้ำเต้าหู้หรือปูนซีเมนต์ที่ยังไม่เกลี่ยอย่างนี้ เราดูเป็นยังไงเหมือนกันไหมทุกจุดหรืออะไรไหม เราเอาไป ประยุกต์ กับรุ่นอื่น เป็นที่เป็นเนื้อแบบเดียวกันอย่างนี้เราก็สามารถดูได้ มาดูกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก รูปเหมือนจันลอยหรือรูปเหมือนวงกลม ด้านขอบเราดู ลักษณะ ขอบพระเรามีรอยตะไบตะไบยังไงอย่างนี้ ลักษณะต่างๆของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์รูปเหมือน จันลอยของหลวงปู่ดู่ เราจำเราศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน ภาพพวกนี้ก็มองในแง่ว่า เป็นพระที่ราคาถูกเราเรียนรู้จากอย่างนี้ไปถ้าเราจะเก็บ พระ ราคาแพงๆเราก็เอาพื้นฐานของพวกนี้ไปเก็บ ไปสะสมเพราะแต่ละคนก็คือมองในแง่ว่า ความพร้อมในการที่เราจะสะสมเงินมาเก็บอย่างนี้ไม่เท่ากัน แต่มองในแง่ว่า เราเล่นเราสะสมในเชิงพุทธคุณ หลวงปู่ไม่ได้บอกว่าพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ บรรจุอะไรมากน้อย พุทธคุณมากหรือน้อยท่านไม่ได้บอก เราดูกำลังของเรา แม้กระทั่งที่จะเอาไปซื้อขายนี่แหละ เรามองถ้าซื้อแพงๆมาถ้าเราไม่ต้องการสร้างภาพ ไม่ต้องการ เล่นแสงหิวแสงเหมือนกับคนอื่นเขา เราก็ซื้ออย่างนี้ไปเรียนรู้เงียบๆค่อยซื้อค่อยศึกษาไป ไม่ต้องการวิ่งเร็วๆและวิ่งแรงๆเพราะถ้าพระแพงๆซื้อแพงๆเร็วๆแรงๆที่เงินเรามีอยู่ เรามองในแง่ว่าถ้าปลอมล่ะ เงินเยอะๆบางครั้งเงินทั้งตัวเรามี ถ้าเจอของปลอม แม้กระทั่งพ่อค้า ซื้อมาแพงๆเงินทั้งกระเป๋าเทหมดเลยยืมเมียไปซื้ออีก ซื้อมาแล้วขายไม่ได้อะ เงินเราต้องใช้ภายในครอบครัวอย่างนี้ ถึงเวลาจะใช้เราจะไปกู้เขาหรือขายพระในราคาขาดทุน กู้เสียดอกเบี้ย แต่ขายขาดทุนก็เหมือนกับเสียดอกเบี้ยเราเลือกแบบไหน ชื่อของเราไม่มีค่าคนไม่รู้จักขายพระก็ขายยาก ถึงแม้มองในแง่ว่าขายซื้อพระมาในราคาแพงทุกคนดูเป็น แต่เครดิตของเราไม่ดีเขาก็ต้องการซื้อถูกไม่เหมือนกับซื้อแพงเหมือนกับเซียนเขา คนซื้อก็ต้องการก็หิวแสงคนขายก็หิวแสง ขายแพงๆซื้อแพงๆติดแสงไว้ด้วยแต่เรามองในแง่ว่า เราไปเล่นแสงกับเขา แต่ ความเชื่อ ไว้เนื้อเชื่อใจเครดิตของเราไม่เท่าเขา ซื้อมาแล้วขายยาก เราก็ต้องไปคิดอย่างนั้นด้วยคิดเผื่อไว้ถ้าเกิดขึ้น จะยังไงเราสู้ดีเราเล่นอย่างนี้ เรียนรู้จากอย่างนี้เมื่อเราเป็น มีกำลังมีอะไรมีเครดิตขึ้นมา ซื้อมาขายได้เลยเผลอๆ ให้มันเป็นซื้อมา มองเห็นคนขายได้เลยอย่างนั้นเราซื้อได้เราเป็นพ่อค้าเราทำอย่างนั้น วงการพระมองในแง่ว่าการสะสมหรืออะไรต่างๆ พระเราสะสมจากพระราคาถูกๆไปเรียนรู้จากพระราคาถูกๆไป เจอของปลอมก็ไม่เป็นไร ไม่สะทกสะท้าน แต่ถ้าซื้อมาในราคาแพงๆ ยืมเมียมาซื้ออีก ยืมเงินเมียมาซื้ออีก ถ้าเป็นของปลอมเดือดร้อนทั้งบ้านอย่างนี้ เราเรียนรู้เราศึกษาจากตรงนี้ไป